ไอดอลนักธุรกิจผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่เรานำมาเสนอวันนี้คือขนเพชร บ้าจี้หรือนายกฤตชยาสกุลรุ่งเรืองกิจ จัดทำโดยนางสาวชนทิชาสุขะศูนย์แปดเจ็ด นางสาวณัฐนิชาคำใบศูนย์แปดแปด นางสาวแพรวาจระหนึ่งร้อยห้า นางสาวสุภัตราพลพรหมราชหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่ง ชบชสามค่ะ ประวัติส่วนตัวขนเพชรบ้าจี้คือใครมาฟังกันเลยค่ะ
ประวัติของขนเพชรบ้าจี้ ขนเพชรบ้าจี้ หรือ กฤชยา สกุลรุ่งเรืองกิจ เป็นเน็ตไอดอลสายตลกที่โด่งดังจากคลิปวิดีโอในโซเชียล มีจุดเด่นคืออาการบ้าจี้ที่ใช้สร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะ เริ่มมีชื่อเสียงจากการประกวดร้องเพลงทางทีวี และต่อมาเปลี่ยนสายมาทำคอนเทนต์ออนไลน์เต็มตัว เช่น คลิปล้อเลียนกระแสสังคมต่างๆ ต่อมาเขาผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เปิดแบรนด์น้ำปลาร้าอีขุนเพชร และเคยตกเป็นข่าวหลายครั้งจากคอนเทนต์ที่เล่นแรง ปัจจุบันได้มีการขายขนมเปี๊ยะร่วมกับน้านุ่น ใช้ชื่อแบรนด์ว่า เพชรสลิน จึงทำให้ขนมเปี๊ยะมีกระแสและเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากจึงทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ความรับผิดชอบต่อสังคม ขนเพชรบ้าจี้ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงจริยธรรมและความรับผิดชอบ เช่น การโฆษณาสินค้าอย่างโปร่งใส ไม่หลอกลวงผู้บริโภค ส่งเสริมสินค้าท้องถิ่นและธุรกิจรายย่อย รวมถึงสนับสนุนความหลากหลายทางเพศในแวดวงธุรกิจ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีและยั่งยืนให้กับแบรนด์ของตนเอง
แนวทางความสำเร็จของขนเพชรบ้าจี้ หนึ่ง ใช้จุดเด่น อาการบ้าจี้ สร้างความแตกต่าง สอง สร้างตัวตนผ่านโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง สาม กล้าคิด กล้าทำคอนเทนต์แปลกใหม่ สี่ ต่อยอดความดังสู่ธุรกิจ เช่น น้ำปลาร้าแบรนด์ตัวเอง และขนมเปี๊ยะเพชรสริน ขนเพชรประสบความสำเร็จเพราะรู้จักใช้จุดเด่นของตัวเอง สร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์ และต่อยอดสู่ธุรกิจได้อย่างชาญฉลาด
ธรรมาภิบาลของธุรกิจ หนึ่ง ความโปร่งใส ขนเพชรใช้โซเชียลมีเดียโปรโมตสินค้าอย่างเปิดเผย ทั้งขั้นตอนการผลิต การชิม และการตอบคำถามจากลูกค้าแบบตรงไปตรงมา เป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค สอง ความรับผิดชอบ แม้จะมีดราม่าเกี่ยวกับคอนเทนต์บางอย่าง เช่น การดื่มน้ำปลาร้าสดเพื่อโปรโมตสินค้า ขนเพชรก็ออกมาชี้แจงและยอมรับเสียงวิจารณ์บางกรณี แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในระดับหนึ่ง
สาม การมีส่วนร่วม ขนเพชรมีการโต้ตอบลูกค้าและแฟนคลับตลอด เช่น การไลฟ์สด ตอบความคิดเห็น หรือรับคำแนะนำมาปรับปรุงสินค้าและบริการ สี่ ความยุติธรรม การตั้งราคาสินค้าและการขายเป็นไปอย่างยุติธรรม ไม่มีการเอาเปรียบผู้บริโภค และมักมีโปรโมชันที่เข้าถึงง่าย